สวัสดีครับ พี่น้องมื้อนี้มาพบกับผมอีกแล้วเนาะกับโยพันล้าน channel มื้อนี้ผมก็สิไปตลาดครับมื้อนี้เป็นวันอังคารเนาะ ก็สิ คือเก่าล่ะครับไปถ่ายอยู่ตลาดให้พี่น้องได้เบิ่ง มื้อนี้เอารถมาเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ผมก็ถึงโลตัสแล้ว <coughs> ถึงโลตัสใหญ่แล้วเนาะ โอเคครับไปเราไป เดินตลาดกันดีกว่าไปหาเลือกซื้อของกันเนาะ ไปกันครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวผมขอไป ทำธุระส่วนตัวอยู่ในห้างแป๊บนึงเนาะ ไป เข้าห้องน้ำก่อนพี่น้อง ไปครับไปเราเข้าไปกันสายแล้วพี่น้อง เข้าขวดใหญ่ครับ
1 2บะหมี่ 1พริกป่น แล้วก็เครื่องต้ม
ครับพี่น้อง ถึงรถแล้วเนาะ ผมไปย่างตลาดมาแล้วก็ ตอนนี้ก็ถึงรถแล้ว หนักโอ้ยหิ้วของ แขนแทบหลุดเลยพี่น้องเอ้ยหิ้วของของมัน มื้อนี้ซื้อของหลายเติบอยู่ครับเบิดเกือบ 2,000 กว่าบาท ไปเราฟ้าวกลับร้านกันดีกว่าเนาะไปกันครับ พี่น้องขึ้นรถกันดีกว่าเรา ฟ้าวกลับไปร้านเราดีกว่าเนาะ สายแล้วสายแล้วโอ้ย ออกมาแต่เช้ารถก็ติด ครับพี่น้องแล้วเราก็กลับมาฮอดร้านแล้วเนาะ <coughs> โอ้ยรถติดใช้เวลาขับจากตลาดบางกะปิมาถึงลาดพร้าว130นี่ ครึ่งชั่วโมงพอดีพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวขอตัวไปล้างผักล้าง วัตถุดิบก่อนเนาะเรามาเฮ็ดน้ำซุปกัน ครับพี่น้องหลังจากที่เราล้างหม้อน้ำซุปแล้วเราก็ เอาน้ำสะอาดหรือน้ำเปล่าเติมลงไปเนาะเพื่อที่จะทำน้ำซุปกัน ครับพี่น้องแล้วก็เราจะมาเฮ็ดเครื่องปรุงกันเนาะเฮ็ดน้ำซุปกันเนาะพี่น้องเนาะ น้ำซุปเรา เครื่องปรุงครับก็จะมีนี่แหละครับ อันนี้เป็นเนื้อเปื่อยเนาะเป็นเนื้อส่วนแก้มเอามาเฮ็ดเนื้อเปื่อยพี่น้อง อันนี้ก็กระดูกหมูเนาะ อันนี้ก็เป็นน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลปึกนั่นแหละครับ เพื่อนๆและพี่น้องก็ เบิ่งทันบ่ครับนี่ ผมสิ ถ่ายให้เบิ่งนานๆเนาะ นี่นะครับเครื่องปรุงเรา ส่วนอันนี้ของหมูเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นซีอิ๊วดำ อันก็เป็นเครื่องตุ๋นยาจีนพี่น้อง นี่ครับ เป็นซอสหอยนางรม นะครับเตรียมไว้ ปรุงน้ำซุปเราพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ จะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนปรุงนะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา แล้วก็บ่มีผู้ใดถ่ายให้อันนี้ผมถ่ายเอง โอเคครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอน ปรุงเสร็จกัน ว่าหน้าตาออกมาจะเป็นยังไง ไปกันครับไปปรุงน้ำซุปกันเนาะ ครับพี่น้องหลังจากที่ผมปรุงน้ำซุปแล้วเนาะ นี่นะครับตอนนี้ปรุงแล้วเรียบร้อยครับผม รอให้น้ำซุปเดือดอย่างเดียวครับพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งตอนน้ำซุปเดือดกันเนาะ ครับพี่น้องน้ำซุปเราก็เดือดแล้วเนาะครับนะครับเดือดแล้วเดือดแล้วไปตอนนี้เรามาเปิดหน้าร้านกันดีกว่าเนาะ โอ้ยฮ้อนมือฮ้อนมือพี่น้องฮ้อนมือไป เปิดหน้าร้านกันดีกว่า เปิดร้านแล้วเนาะครับพี่น้องเปิดร้านพร้อมขายแล้ว ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเอาไว้มื้ออื่นผมจะถ่าย ให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ